สวัสดีจ้า FC วันนี้สาวยู้ว่าจะไปสิดเบ็ด ไปตกเบ็ดนะ เป็นวันที่ 2 เตรียมไว้เรียบร้อยละ แปลงเบ็ดใหม่ แต่ว่าท้องฟ้าน่าจะไม่เอื้ออำนวยแล้วตอนนี้ ฝนมา ตอนนี้ฝนมา FC ฝนตกแล้วทางโน้น กำลังจะมาถึงที่บ้าน ตอนนี้ก็รอให้ฝนหยุด ก็จะพากันไปกับบรรดาพี่ๆ สองคนบวกกับสาวยู้เป็นสามคน รอฝนเอื้อนก่อน มานั่งรอที่บ้านพี่สาว นี่ลมพัดเย็นโชยโชยมาแล้วตอนนี้ ลมพัดโชยมาแล้ว โอ้ ประตูห้องยันพังเข้าไปเลยก็บ่จัก ดูสถานการณ์ก่อนนะ FC